ตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงวันสุดท้ายของการซื้อขาย SET Index ไทยในวันสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีหุ้นไทยในช่วงเปิดตลาดเนี่ยขึ้นไปประมาณ 1,401 จุดนะคะ
ครับ
1,401 1,402 ในช่วงเปิดตลาด แล้วก็ระหว่างการซื้อขายก็มีความผันผวน แต่ว่าช่วงปิดตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาสุดท้ายยืน
อืม
1,400 ไม่ได้ ปิดไปที่ระดับ 1,391 จุดนะคะแล้วก็ต่างชาติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยซื้อเข้ามาเนี่ยเฉียด 80,000 ล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ฮะแล้วพอมาต่อเนื่องปีนี้เปิดศักราชใหม่ในวันนี้เลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าหุ้นไทยก็สามารถขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 16 ปีเศษๆได้อีกครั้งหนึ่งครับช่วงเช้าทันทีที่เปิดตลาดเนี่ยตอนแรกบวกมา 9 จุดนะครับตอนนี้ปาเข้าไป 11.34 จุดแล้วครับดัชนีอยู่ที่ 1,403.27 จุดมูลค่าการซื้อขาย 6,854 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์อันดับหนึ่งนะครับกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งไรมอนแลนด์หลังจากนิ่งไปพอสมควรเช้านี้ขึ้นมาอีก 6 สตางค์ครับราคาล่าสุดอยู่ที่2.20 บาทไทยคมขึ้นมาบาท30 BTS ย่อตัวลงมา 5 สตางค์ AAV สุดท้ายในที่สุดก็สามารถทะลุ 5 บาทจนได้ครับเช้านี้ขึ้นมา 21 สตางค์และ CK ช.การช่างนึกว่าจะปรับฐานซะแล้วปรากฏว่าวันนี้ขึ้นมาได้ต่ออีก 90 สตางค์ราคาอยู่ที่ 14 บาท 30 สตางค์นะฮะ
ค่ะร้อนแรงต่อเนื่องเลยนะคะหุ้นแต่ละตัวที่อยู่ในกระแสของเรดาร์ของบรรดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์ต่างๆนะคะภาพรวมของ
โอ้โหแต่ละตัว
SET Index ไทยหลังจากที่วุฒิสภาของสหรัฐนั้นมีการผ่านเรื่องของร่างแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff แล้วยังคงจะต้องไปลุ้นกันในช่วงเที่ยงนี้สำหรับทางด้านของสสนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยในวันนี้ยังไงบ้างพูดคุยทิศทางตลาดหุ้นวันนี้กับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.ไอร่านะคะอยู่ในสายกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะคุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับคุณสมพงษ์ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านครับครับครับคุณ
สวัสดีค่ะ
โอนายคุณธนวันครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณสมพงษ์คะเปิดตลาดมาเช้านี้คึกคักสดใสขานรับเรื่องของการแก้ไขปัญหา Fiscal Cliff เลยนะคะ แนวโน้มของ SET Index ไทยวันนี้น่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังคงทำ นิวไฮต่อเนื่องจากปีที่แล้วเลยนะครับ ก็ทะลุ 4,400 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การขึ้นของหุ้นก็ค่อนข้างที่จะ กระจายไปในทุกกลุ่มเลยนะครับกระจายไปหมดเลยนะครับคละหมดเลยทั้ง construction ทั้ง สายการบิน นะครับ ไทยเอเชีย มากันหมดเลย <laughs>
ครับ
มากันกระจายทุกกลุ่มแต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มของ โรงกลั่นปิโตรค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็มีการพูดกันถึงกันเยอะเหมือนกันว่าถ้าสหรัฐเริ่มฟื้นตัวจีนเริ่มฟื้นตัวพลังงานเองก็ปีนี้น่าจะกลับมา outperform อีกครั้งไหมหลังจากที่ underperform ไปสองปีที่ผ่านมานะครับ
ครับมันจะมี
ค่ะ
sell on fact ขายเมื่อการที่สภาสหรัฐผ่านกฎหมายแก้ไขปัญหาผ่านทางการคลังไหมคุณสมพงษ์ฮะ
ไม่น่าเกี่ยวเราไม่ได้เล่นเรื่องในพอยนี้เลย ไม่มีใครเก็งได้เลยนะครับว่า ว่ามัน จะผ่านหรือไม่ผ่านทุกคนไม่ได้คล้ายๆ ignore ไปยังไงก็ต้องผ่านเป็นเรื่องของการเมืองอยู่แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีลักษณะของ sell on fact แล้วหลายท่านก็แบบ ออกลักษณะ แข้งมากกว่าเพราะเดือนธันวาขึ้นไปเยอะแล้วมกรามันต้องลงอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็อาจจะเสียโอกาสได้สำหรับหลายท่าน
ก็ อะไรนะครับ
ก็อาจจะเสียโอกาสได้เหมือนกันถ้าหากว่ากังวลในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนะครับก็กังวลแล้วก็แบบ กลัวความสูง
ค่ะ
ก็จะยิ่งขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้ครับ
อ๋ออย่างนี้ทางด้านของบล.ร่าแนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ปรับพอร์ตในช่วงต้นปียังไงคะ
ครับ คิดว่าตลาดปีนี้น่าจะดี กับปี ดียังดีต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ยังดีต่อเนื่องโดยเฉพาะอาจจะดีกว่าปีที่แล้วด้วย นะครับ
อืม
เพราะว่ามันได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวของสหรัฐและก็การกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนด้วยนะครับ
ค่ะคาด
คืออาจจะดีกว่าก็คือในส่วนของกลุ่ม ปิโตรกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานโดนกดโดย shale gas นะครับ แก๊สตัวใหม่ที่อเมริกาเขาขุดเจอนะครับ
อืม
แต่ประเด็นก็คือว่า มันมีผล แย่ต่อถ่านหินนะครับเพราะสหรัฐเขาไปผลิตไฟฟ้าโดยใช้ shale gas แทนแล้วก็ไม่ได้ใช้ถ่านหิน ถ่านหินก็เลยราคายังไม่มีแนวโน้มจะฟื้นตัวชัดเจน ประเด็นก็คือว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เบนซินผลิตเนี่ยเขาจะมีส่วนพลอยได้ก็คือ พวกเบนซีน พาราเซกีนอะไรพวกนี้นะครับพวก
ฮะ
ปิโตรเคมนะครับเป็นผลพลอยได้ออกมาแต่ตอนนี้เนี่ยสหรัฐก็ใช้ shale gas ผลิตแล้วเนี่ยมันไม่มีผลพลอยได้ตัวนี้ออกมาอีก มันเลยทำให้ supply ในตัวปิโตรเคมเนี่ยหายไป
อืม
นะครับหายไปประมาณ 25% ก็เลยทำให้ราคาของปิโตรเคมก็เริ่มขยับขึ้น ในตรงนี้เนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์ชัดเจนเลยก็จะเป็นตัว ปตท GC ท็อปปูนใหญ่อะไรพวกนี้แล้วก็โรงกลั่นทั้งหลายนะครับ
ครับอย่างตอนนี้
ค่ะ
GC เนี่ยขึ้นมา70
ครับเลย
บาทแล้วถือว่าแพงไหมคุณสมพงษ์หรือว่ายังสามารถเข้าได้อีกฮะ
ก็ยังละครับเพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันทำให้ supply ในตัวของปิโตรเคมหายไปเนี่ยมันเป็นผลดีมากๆนะครับสำหรับแนวโน้มใหญ่ของ หลังจากที่เขา underperform มา2 ปีก็เลยมองว่ากลุ่มนี้น่าจะเริ่มขยับแล้วแหละ
ค่ะกลุ่มพลังงานนะกลุ่มพลังงานนอกจากกลุ่มของปิโตรเคมแล้วนะคะตัวแม่ปตทล่ะคะดูทิศทางแนวโน้มน่าสนใจไหมคะ
อ๋อก็ดี ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทิศทางก็ดีด้วยเพียงแต่อาจจะสู้ลูกไม่ค่อยได้เท่านั้นเองแต่ทั้งหมดดีหมดนะครับก็เป็นกังวลตัวเดียวก็คือบ้านปู
ค่ะ
ก็ อาจจะแค่ rebound ได้แค่ rebound นะครับยังไม่สามารถเข้าสู่ขาขึ้นได้ครับ
ค่ะสำหรับปูนใหญ่นะคะคุณสมพงษ์ราคาก็ขึ้นมาต่อเนื่องเลย ยังสามารถเข้าไปซื้อได้ไหมคะ
ก็พูดถึง เอา TOP ดีกว่าไปยังไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
ฮะ
ปูนใหญ่มันขึ้นเยอะมากแล้วก็คงเล่น profit run ไปแต่จะให้ซื้อเพิ่มก็เยอะอ่ะมันเยอะ
ครับเพราะ
ค่ะก็
ขึ้นมา
ฉะนั้น
ตัวที่ยังขึ้นไม่เยอะมากนะคะ
เยอะมาก ใช่ใช่ครับ
หุ้น top pick รับศักราชใหม่เน้นเป็นปิโตรเคมีเป็นหลักเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็เน้น
มีขนาดกลางขนาดเล็กแถมไหมฮะ
ในกลุ่ม property ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยก็ยังมีทิศทางอยู่ในขาลงอีกนะครับในครึ่ง
เออ
ค่ะ
ปีแรกนี้นะครับครับ
ค่ะ property ที่แนะนำกลุ่มนี้มีตัวไหนที่โดดเด่นบ้างคะ
ก็ยังคงเป็นตัวเดิมมา Q House กับ Land and House ครับ
ค่ะ Q House กับ Land and House นะคะส่วนกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างนะคะราคาร้อนแรงเหลือเกินมีคำแนะนำไหมคะ
ครับ ก็คงเป็นเก็งกำไรช่วงสั้นนั่นแหละม
อืมั
นกำลัง bullish อยู่นะครับก็แต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้อง ส่งซื้อขึ้นขายประมาณนั้นนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณ
ครับ
ก็
สมพงษ์
ได้ครับได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เน้นไปในหุ้นในกลุ่มของปิโตรเคมีนะคะตัวที่ยังพอจะมีupside
ครับ
ราคายังไม่ขึ้นมากนะคะก็จะเป็นตัวท็อป PTTGC ขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทยอยลงทุนได้ปตท.ตัวแม่ก็น่าสนแต่ว่าอาจจะไม่ดีเหมือนตัวลูก
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นสำหรับคนที่conservative หน่อยก็ยังสามารถลงทุนได้อยู่เพราะว่าราคาถึงแม้จะไต่ขึ้นมาก็ยังถือว่าถูกอยู่
แต่ว่า แต่เช้านี้ก็เริ่มไต่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะฮะท่านไหนที่จะเข้าก็รอดูแนวรับแนวต้านให้ดีแล้วกัน
ค่ะ